ผ่านไปแล้วนะคะ1 ปีสำหรับเหตุ2ชายชาวพม่าฆ่านักท่องเที่ยวชาวอังกฤษ2คนนะคะซึ่งขณะนี้เองความคืบหน้าคดีก็เข้าสู่กระบวนการในชั้นศาลเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งเมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาก็มีการสืบพยานจำเลยในศาลเป็นครั้งสุดท้ายนะคะและก็คาดว่าในปลายเดือนพฤศจิกายนก็อาจจะมีคำพิพากษาออกมาแต่สิ่งที่ทนายจำเลยแคลงใจนะคะก็มีหลายประเด็นไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกระบวนการในการสืบสวนของตำรวจการพิสูจน์หลักฐานในพื้นที่รวมถึงการตรวจสอบเอกลักษณ์บุคคลหรือว่า DNA ค่ะ ทีม Fact Hunter ล่าความจริงวันนี้นะคะเราจะพาไปย้อนรอยถึงคดีที่ผ่านมาที่เกาะเต่าอำเภอเกาะพะงันจังหวัดสุราษฎร์ธานีแห่งนี้ค่ะ เช้าวันที่ 15 กันยายน 2557 พบศพ2นักท่องเที่ยวชาวอังกฤษคือนายเดวิดวิลเลียมและนางสาวฮันนาวิกตอเรียอายุ 24 ปีถูกคนร้ายฆ่าทุบศีรษะเสียชีวิตทั้งคู่ ชายหาดจปรบนเกาะเต่าอำเภอเกาะพะงันจังหวัดสุราษฎร์ธานีจุดนี้นะคะเป็นจุดที่พบศพ2นักท่องเที่ยวชาวอังกฤษค่ะคนแรกก็คือนายเดวิดวิลเลียมอายุ 24 ปีส่วนคนที่2ก็คือหญิงสาววัย 24 ปีเช่นกัน สิ่งที่ทนายจำเลยแคลงใจนะคะนั่นก็คือคราบอสุจิที่มีการนำเอาไปตรวจ DNA นั้นไม่ตรงกันกับ DNA ด้ามจอบที่ใช้ในการปลิดชีพของทั้งสองนักท่องเที่ยวค่ะ18 กันยายนเจ้าหน้าที่ตรวจคราบอสุจิบริเวณช่องคลอดและทวารของนักท่องเที่ยวสาวพบว่า DNA มีลักษณะผสมซึ่งน่าจะมาจากคน2คนถัดจากจุดแรกที่พบศพเจ้าหน้าที่พบจอบซึ่งเชื่อว่าใช้เป็นอาวุธในการก่อเหตุโดยจอบนี้ถูกพบริมชายหาดจปรเช่นกัน จากจุดที่พบศพมาถึงจุดนี้นะคะระยะทางยาวกว่า 200 เมตรจุดนี้เป็นจุดที่พบด้ามจอบรวมถึงยังพบก้นบุหรี่และยังเป็นจุดเดียวกันกับที่2ผู้ต้องหานั้นนั่งเล่นกีตาร์อยู่ในคืนวันเกิดเหตุด้วยค่ะ จากนั้นเจ้าหน้าที่ได้สแกนพื้นที่ในการตามรอยผู้ต้องหาให้แคบขึ้นโดยตรวจสอบจากกล้องวงจรปิดรอบพื้นที่เกิดเหตุก่อนพบชายชาวเอเชียที่ปรากฏภาพในกล้องวงจรปิดเป็นคนเดียวกันกับกลุ่มชายที่ไปนั่งเล่นกีตาร์ริมชายหาดใกล้จุดเกิดเหตุและยังพบก้นบุหรี่ที่ถูกทิ้งอยู่ใกล้กับที่เกิดเหตุด้วย 19 กันยายนผลตรวจ DNA จากก้นบุหรี่ตรงกันกับคราบอสุจิในร่างกายของนักท่องเที่ยวหญิงชาวอังกฤษซึ่งเป็น DNA ของชาวมองโกลอยหรือชาวเอเชีย 23 กันยายนเพื่อนของนายเดวิดนักท่องเที่ยวชาวอังกฤษเปิดเผยเรื่องราวที่อ้างว่าถูกสองมาเฟียท้องถิ่นในเกาะเต่าขู่ฆ่าในสื่อสังคมออนไลน์นี่จึงเป็นการเปิดประเด็นว่าสองมาเฟียนี้มีส่วนรู้เห็นต่อเหตุการณ์ครั้งนี้ก่อนที่ตำรวจจับผู้ต้องสงสัยซึ่งเป็นน้องชายผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่และตรวจ DNA กระทั่งพบว่าทั้งสองคนไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีนี้วันที่ 2 ตุลาคม 2557 ตำรวจสามารถจับกุมผู้ต้องหาเป็น2แรงงานพม่าคือนายวินหรือเวพิวและนายซอหรือซอรินวัย 21 ปีหลังตำรวจนำภาพจากกล้องวงจรปิดที่ตรวจพบครั้งแรกไปเทียบเคียงกับภาพถ่ายของบุคคลทั้งสองและผลการตรวจ DNA ของนายวินตรงกันกับ DNA คราบอสุจิในช่องคลอดของนักท่องเที่ยวหญิงชาวอังกฤษโดยนายวินก็รับสารภาพว่าร่วมกับนายซอก่อเหตุฆาตกรรมนักท่องเที่ยวชาวอังกฤษจริงเพราะต้องการล่วงละเมิดทางเพศฝ่ายหญิงหลังจากเห็นผู้ตายทั้งสองพลอดรักกันจากคำสารภาพของสองผู้ต้องหาประกอบกับหลักฐานที่พบตำรวจเชื่อว่านายเวพิวและนายซอลินคือผู้ต้องหาตัวจริงในคดีนี้จึงคุมตัวทั้งสองมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพพร้อมส่งสำนวนสืบสวนสอบสวนให้อัยการส่งฟ้องศาลการดำเนินการในชั้นศาลล่วงเลยมากว่า1 ปีกระทั่งวันที่ 11 กันยายนที่ผ่านมาศาลจังหวัดเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีนัดสืบพยานจำเลยเป็นนัดที่2โดยทางทนายฝ่ายจำเลยสภาทนายความได้เบิกพยานฝ่ายจำเลยคือแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์ผู้อำนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์หลังสืบพยานแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์ออกมาระบุถึงผลการตรวจวัตถุพยานหลักฐานคือจอบที่ตำรวจระบุว่าเป็นอาวุธที่คนร้ายใช้ในการก่อเหตุซึ่งผลตรวจพบว่าไม่ตรงกันกับ DNA ของสองผู้ต้องหานายนครชมพูชาติหัวหน้าทนายความของฝ่ายจำเลยจึงตั้งข้อสังเกตในหลายประเด็นของการทำงานของตำรวจโดยเฉพาะผลการตรวจสอบ DNA ที่ด้ามจอบไม่ตรงกันกับสองผู้ต้องหาจึงน่าเชื่อว่าทั้งสองผู้ต้องหาอาจไม่ได้ลงมือฆ่า2นักท่องเที่ยว
สำหรับเรื่อง DNA ในคดีนี้ก็กลายเป็นเรื่องที่สำคัญขึ้นมาเพราะว่า ในเมื่อจอบไม่ปรากฏหลักฐาน ของ จำเลยทั้งสองนะครับแล้วก็ข้อมูลต่างๆยังไม่ได้ทำให้เห็นได้ชัดว่าจำเลยทั้งสองเนี่ยเข้าไป เกี่ยวข้องกับการตายอย่างไรเนี่ย แต่ทาง ที่มีการแถลงการกันออกมา ก็บอกว่ามีพฤติเหตุแวดล้อมอื่นนะฮะซึ่ง เท่าที่ผมดูแล้วเนี่ย มันก็ยังไม่ เห็นมีอะไรที่ชัดเจนเพียงพอ
หลายต่อหลายคดีโดยเฉพาะคดีฆาตกรรมการตรวจพิสูจน์สารพันธุกรรมหรือ DNA เพื่อยืนยันเอกลักษณ์บุคคลเป็นหนึ่งในวิธีการที่เจ้าหน้าที่กระบวนการยุติธรรมนำมาใช้คลี่คลายคดีทั้งการตรวจหาสาเหตุการตายของเหยื่อหาผู้ก่อเหตุลักษณะการตายและเวลาการตายผู้อำนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์บอกว่าสาเหตุที่กระบวนการยุติธรรมนำวิธีการตรวจ DNA มาใช้คลี่คลายคดีเนื่องจากเป็นวิธีการที่ทันสมัยอีกวิธีการหนึ่งแต่การตรวจสอบต้องอยู่บนพื้นฐานตามหลักสากลและโปร่งใส
ในหลักของคดีฆาตกรรมเนี่ยเราก็ต้องมาดูว่าฆาตกรรมเนี่ยเราต้องหาอะไรบ้าง อย่างแรกก็คือหาว่าเป็นอะไรตาย นะคะตายอย่างไรนะคะตายโดยใครตายที่ไหนตายเมื่อไหร่ และ ใครเป็นคนทำให้ตายหรือผู้ตายคือใครประมาณนี้นะคะ ไอ้ตรงนี้ค่ะทุกอันเนี่ย เราจะมีวิธีพิสูจน์โดยใช้ DNA อันไหนได้บ้างอย่างแรกค่ะ เป็นอะไรตาย ไอ้คำว่าเป็นอะไรตายเนี่ยอาจจะดูที่ตัวเหยื่อหรือที่ศพเนี่ยไม่ได้ค่ะ แต่อาจจะไปเจออาวุธ ถูกไหมคะ พอได้เจอถ้าเผื่อว่าเป็นการถูกทำให้ตายปุ๊บพอไปเจอที่อาวุธปุ๊บมันก็จะไปได้ข้อสุดท้ายใครเป็นคนทำให้ตาย ใช่ไหมคะก็คือดูอาวุธ
แต่ช่องโหว่ของการนำเอาการตรวจพิสูจน์ DNA มาใช้ในกระบวนการยุติธรรมผู้อำนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์มองว่าวิธีการนี้ยังมีช่องโหว่อยู่มาก เช่นไม่มีกฎหมายรองรับมาตรฐานการตรวจ DNA และหน่วยงานที่ดูแล
มาที่ระบบนิติวิทยาศาสตร์ที่ดีเนี่ยต้องไม่อยู่ในอำนาจตำรวจเพราะตำรวจถืออำนาจการสืบสวนสอบสวนไว้ละ ใช่ไหมคะแต่บางหน่วยก็ยังค้านเรื่องการที่ให้หน่วยงานกลางเราก็เชื่อว่าการทำประชาพิจารณ์จากสายผู้พิพากษา นะคะสายนักกฎหมาย มันจะได้ทำให้รู้ว่าถึงเวลาหรือยังที่เราจะบอกว่าหน่วยที่ให้การตรวจต้องมีมาตรฐาน
ผู้อำนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์จึงเสนอว่าการตรวจพิสูจน์ DNA ต้องมีหน่วยงานเฉพาะทางมาดูแลระบบนี้และต้องแยกออกจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติเพื่อให้สามารถถ่วงดุลกันได้และต้องออกกฎหมายให้ชัดเจน ชนทิชารอดกันภัยแฟกต์ฮันเตอร์ทีมล่าความจริงรายงาน